โอ้ยติดอะไรเอ่ย ไม่รู้อะปลาอื่นโอ้ไม่รู้ปลาอะไรครับผมชนโอ้โห ปลากดครับผมผมเห็นแวบๆโอ้โห ปลากดครับ ปลากดปลานิลครับผม ดูนะครับ ว้าว
สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆอีกครั้งนะครับวันนี้ก็รอบที่3ครับผมนะครับ มากู้ไซนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับหมายเดิม รอบที่แล้วติดปลากระดิปลาสลิดครับผมไซส์ขนาด4นิ้วนะครับ รอบนี้ไม่รู้ว่า จะได้ตัวบ้างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็3วันครับผม3วันดู1ครั้งนะครับเนี่ย ทางด้านโน้นนะ หรือว่าไซยังอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า คนหากินเยอะนะครับมีทั้งไทยมีทั้ง ต่างชาตินะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับต่างชาติที่หากินแบบนี้ครับมีไม่กี่ประเทศที่คล้ายคลึงกับไทยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าสักกี่ตัวนะครับวันนี้นะครับ
น้ำโอ้โห น้ำก็ลึกอยู่นะครับ ต้องใส่เสื้อชูชีพครับผม มาดูกันนะครับ อันนี้คนชอบทิ้งขยะนะครับ ริม ฝั่งคลองครับผมไม่รู้เป็นไงนะครับคนเรานะ <laughs> เผาก็ไม่ได้ครับ รณรงค์ให้เผาก็ไม่เผานะครับเผาไม่ได้ครับผม เพราะว่าเป็นอะไรอุ้ยเสียดายอ่ะ หลุดครับผมเอ้ยตายครับปลาสลิดไซส์ใหญ่ครับผม โอ้เสียดายเสียดาย สลิดตัวโตมากครับ ไซส์เหมือนรอบก่อนนะครับ โอ้ติดอะไรเอ่ย ไม่รู้อะปลาอื่นโอ้ไม่รู้ปลาอะไรครับผมชนโอ้โห ปลากดครับผมผมเห็นแวบๆโอ้โห ปลากดครับ ปลากดปลานิลครับผม ดูนะครับ ว้าว โอ้โห ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่ครับ ปลากดแต่เสียดายปลาสลิดนี่2ตัวนี้ครับผม เสียดายมากครับผม ตัวไซส์ขนาด6ตัวนะครับ6ตัวกิโลครับผม ไซส์ใหญ่นะครับ ขายไซส์เจ้านี้นะครับของพี่เป็ดนะครับจาก พัทลุงนะครับให้เครดิตหน่อยนะครับ <laughs> สั่งมาครับผม3ลูกนะครับ เข้าดีอยู่ครับผม เข้าดีอยู่ ปลากด นี่ปลานิล2ตัวครับผม ปลากดไซส์สวยครับผม เนี่ย เห็นไหมครับปลานิล ตัวโตครับผม โอ้ได้อยู่ได้อยู่ครับผม
ปลากดครับผม ตัวใหญ่แล้วก็ปลานิลนะครับ ตัวขนาดฝ่ามือครับผม ตัวเล็กนี้ผมจะปล่อยนะครับ ตัวเล็กประมาณ 3 นิ้วครับผม ผมจะปล่อยนะครับ เอาเฉพาะตัวใหญ่ครับผม อันนี้ปลากดก็ ไซส์สวยครับกำลังดีนะครับ เนี่ย กำลังดีปลากด โอเค เดี๋ยวเรามา เอาใส่เหมือนเดิมครับผม วิธีของผมก็คือนะครับ เอา อันนี้นะครับ ถุงใส่นะครับ เข้ายัดเข้าไปในไซนะครับ เพื่อกันปลาหลุดนะครับ เวลาเราเอาปลาออกมานะครับ จากไซนะครับ จากไซนะครับ ปลาก็จะอาจจะหลุดมือได้นะครับ ตอนแรกมันก็อยู่นิ่งนะครับ พอสักพักมันจะเล่นทีเผลอครับ พอเราเริ่มคายมันก็สะบัดนะครับ หลุดครับผม โดนหลายรอบแล้วครับ ผมว่าทุกคนก็เคยโดนนะครับ แต่ของผมใช้ทำแบบนี้ครับผมนะครับ ผมโดนมาหลายครั้งก็เลยต้องทำแบบนี้ เนี่ยเอาใส่ไปข้างในเลยครับ แบบนี้เลย
อันดับแรกก็ปลานิลก่อนครับ ใส่อุ้ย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  นี่ฮะ ใส่ดูนะครับ ดูนะครับไซส์นะครับฝ่ามือนะครับ ขนาด ข่าย9เซน10เซนนะครับว้าวว้าวนั่นไงนั่นไง นั่นไง บอกแล้วนั่นไง นั่นไง ขนาด9เซน10เซนนะครับข่ายนะครับ เนี่ย ส่วนตัวเล็กแบบนี้นะครับ เนี่ยปล่อยครับผมดูนะครับ ปล่อยครับผมปล่อยจริงๆครับตัวเล็กผมไม่เอานะครับ หากินต้องมีจรรยาบรรณครับผมนั่นไงไปแล้วครับโอเคนะครับ เอาเฉพาะตัวโตๆครับผมนะครับ เพื่อที่จะให้มีกินต่อไปนะครับ ให้ได้ตัวโตๆกินต่อไปนะครับ ถ้าเราเอาหมดไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ต่อไปเราก็จะมีกินแค่เฉพาะตัวเล็กครับผมเนี่ยปลากดดูครับไซส์สวยครับผมนะครับ ได้สัก5ตัวนะครับ มือครับ มือใหญ่เลย ส่วนปลาสลิดที่ตายนี่ก็ ไว้ทำเหยื่อครับผม ไว้ในไซต่อนะครับ ท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆครับก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง วิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ เป็นช่องเล็กๆครับผมนะครับ ผู้ติดตามเยอะครับผม <laughs> แต่ยอดวิวน้อย <laughs> มีคนคอมเมนต์มาว่า ผู้ติดตามเยอะมากแต่ทำไม ยอดวิวน้อยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาเข้าที่เดิมกันครับผม แล้วก็3วันก็มาดู1ครั้งนะครับ 2วัน3วันดู1ครั้งครับผมนะครับ ก็เข้ารอบ ปลาที่เราดักหมดพอดีนะครับ ก็คือจะกินแต่ปลาครับผม หมูกับหมากาไก่ไม่ต้องกินครับกินแต่ปลาอย่างเดียวนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะ ดักไว้ที่เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ดักไว้ที่เดิมครับผม เพราะว่าต้องใช้เวลาในการแต่งปากไซนะครับ เทคนิคนะครับของผมก็คือการแต่งปากไซนะครับ ให้ชิดกับขอบนะครับ แล้วก็อีกด้านก็ คือเอาไม้ปิดเพื่อที่จะ ให้มัน ประกบกับตะลิ่งนะครับ ให้เรียบชิดตะลิ่งเลยนะครับ เพราะว่าปลานะครับ โดยส่วนมากจะวิ่งชิดตะลิ่งนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวดูวันถัดไปครับผม อันนี้ผมขอ ดักไว้ที่เดิมก่อนนะครับ แล้วดูใหม่รอบหน้าครับผมนะครับ เดี๋ยวดู เรา มาดูอันที่สองกันนะครับผม ดูอันที่สองกันนะครับ เฮ้ย ยังอยู่ไหมอ่ะ อ๋อ ยังอยู่ครับผม เพราะว่า เผลอไม่ได้นะครับ ที่นี่ การหากินคนเยอะครับผม เอ้าปลาช่อนตาย เสียดายอะ หลังจากที่ผม ไอ้นั่นแน่เลย โอ้ปลาสลิดได้ปลาสลิดอยู่ครับ แต่ปลาช่อนตายครับผม เพราะว่าวันก่อนที่ผมมา ผ่านไปกี่วัน2 วัน 3 วันนะครับ ยังไม่เข้านะครับ รอบที่แล้ว เดี๋ยวมาดู ว่าได้กี่ตัวอันนี้ โอ้ยปลาสลิดตัว2ตัวครับผม สลิด2ตัวครับผม ตัวใหญ่อยู่นะครับปลาสลิดแล้วก็เต่านะครับ เนี่ย น่าจะ เข้าไม่ต่ำแต่2 วันแล้วครับปลาสลิด ไม่รู้ว่ามุมกล้องนั้นจะชัดหรือเปล่านะเพราะว่า เริ่มหมองครับ การหากินนะครับอย่าลืมครับ เราอย่าหากินเฉพาะ สนุกนะครับเอาแค่คือให้พอ กินนะครับ ถ้าหาขายก็ควรที่จะมีจรรยาบรรณนะครับตัวเล็กๆก็ อย่าไปเอานะครับ บางคนผมเห็นนะครับบางคลิปนะครับ ตัวเล็กตัวอะไรก็เอาหมดนะครับ เอาไม่เหลือครับผม การหากินควรมีจรรยาบรรณครับผม โอ้ย เดี๋ยวขอแกะก่อนครับผม อย่าลืมนะครับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับแบบนี้นะครับ ก็ฝากกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ในการทำคลิปนะครับ ช่องหากินแบบบ้านๆมีเยอะนะครับ หลายช่องนะครับ เท่าที่ดูนี่เป็น 10 20 30 นะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ แต่เท่าที่ผม เห็นก็เยอะอยู่ครับ แต่ของผมจะเป็น วิถีนะครับ คนหากินนะครับ แบบบ้านๆ วิถีคนหากินแบบบ้านๆครับผม นี่ครับ ดูนะครับสลิด ไซส์ขนาด สวยนะครับเนี่ย ฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามืออีกครับผมดูครับ มีแต่ตัวโตๆนะครับ โอ้โหโอ้ โอ้ ดิน เนี่ยมีแต่ตัวฝ่ามือครับผม สองตัวนะครับ เต่านี่ เราปล่อยครับผมนะครับ ปลาหมอตายครับ โอเค ได้ไปตอนนี้ก็4แต้ม ปลากดปลานิล ปลาสลิดนะครับ4แต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะตีหอยใส่ไปด้วยนะครับเผื่อได้เป็นเหยื่อนะ เผื่อปลากดเข้าครับผมอันนี้นะ อย่าดราม่านะครับเป็นการหากินแบบบ้านๆครับผม นี่ วิธีการดักไซของผมนะครับที่จะให้ได้ผลนะครับ ก็คือให้ปากไซนะครับชิดกรอบถัดลิงครับผม ชิดกรอบขอบตะลิ่งนะครับปากไซนะครับ ชิดขอบในเลยครับขอบตะลิ่งเลย โอเคครับผมเดี๋ยว ไปดูลูกที่3กันนะครับผมอันนี้เดี๋ยวขอดักก่อนครับผมเพื่อไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปน่าเบื่อนะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูคลิป ลูกที่3ครับผมว่าจะได้ช็อตเด็ดเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวติดตามครับผมอยู่ทางด้านโน้น โอเคครับ เราไปดูอันที่3กันครับผม แต่เดี๋ยวก่อนไปดูนะครับต้องเอา ไม้ปิดนะครับ <laughs> ไปด้วยนะครับเพราะว่า มีคนหากินเยอะครับผมฝั่งนั้นนะครับ แต่เอาไปปิดเขาก็รู้แหละครับแต่ว่าให้รู้ว่ามีเจ้าของแบบนี้ คิดว่านะครับแต่ถ้าคนจะเอามันก็เอาครับผมนะครับ คนหน้าด้านเอาของคนอื่นมันก็เอาครับผมต่อให้ทำยังไงนะครับให้เขียนป้ายบอกมันก็เอาครับ พวกที่ ฉวยโอกาสนะครับหากิน เอาของคนอื่นนะครับเยอะแยะครับผมเราไม่ ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่เอาของคนอื่นนะครับแต่เพื่อนก็เอาของเราครับ พวกนี้นะครับ ไม่ค่อยมีสมองแล้วครับ หากิน ขโมยแต่ของคนอื่นครับ โอ้ น้ำลึกครับผม ดูเหมือนว่าจะมีคนมาเปิดแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นผมปิดไว้นะครับ ดูเหมือนว่าจะมีคนมาเปิดครับผม น่าจะ เรียบร้อยแล้วครับ ไม่รู้ว่า จะได้ปลาหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับมีคนมาเปิดแล้วครับ จริงๆด้วย ลักษณะรอยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ปลากระดีเยอะมาก หอยก็เยอะ โอ้ปลาสลิดได้อยู่ครับ ตัวหนึ่ง <laughs> เห็นปลาสลิดแล้วครับตัวอย่างน้อยๆนะครับ โอ้ย มันไม่ใช่น้อย ปลาบูครับ โอ้โหปลาบู สองตัวครับผมปลาบู แล้วก็มีเต่านะครับ เต่านี่เราจะปล่อยนะครับ ไม่เอาครับผมไม่รู้จะ เอาไปทำไมนะครับ ปล่อยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแกะเชือกก่อนครับผม เนี่ย เท่าที่ได้รอบนี้นะครับ ไม่เยอะครับผมไม่เยอะพอ ไม่เยอะเท่าที่ควรครับผม แต่เอาเต่าออกก่อนครับ เนี่ยตัวใหญ่เลย พวกที่แบบว่าหาเต่านะครับบางคนนะครับ หาเต่าแล้วก็เอาไปขายนะครับเพื่อที่ให้คนมาปล่อยนะครับ น่าเกลียดนะครับพวกนี้นะ <laughs> ดูว่าเนี่ย ปล่อยครับผม ไปเลยครับ ไหนอีกตัวนึง เต่าตัวเล็กครับผม เนี่ย ตัวเล็กดู เล็กนิดเดียวปล่อยครับ ที่เหลือก็จะมีแค่ ปลาสลิดนะครับดูว่า ปลาบู3ตัวครับผมรอบนี้โอ้โห ปลาบู3นะครับแล้วก็ ปลาสลิดตัวใหญ่2ปลานิลตัวเล็กครับผมตัวเล็กก็ปล่อยครับผมตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยให้ดูกันเลยครับบางคนบอกว่า พอปิดคลิปแล้ว ไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยนะครับ ไม่ปล่อยที่ไหนนะครับของผมปล่อยตลอดครับผมดูนะครับ ปล่อยเลยครับ การหากินนะครับควรที่จะมีจรรยาบรรณครับผมนะครับ ปล่อยครับเราปล่อยนะครับ อีกประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับบางทีมันอาจจะมาเข้าอีกนะครับตัวโตกว่าเดิมครับ เพื่อที่จะให้เรากินครับผมนะครับ ปลาบู3ตัวใหญ่เลย ตัวยังใหญ่เลยครับปลาบู เนี่ยเหมือนเดิมครับ ยัดเข้าไป ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้อะ ต้องกลับไป ทำงานต่อครับผมนะครับ เข้างาน ปลาก็เริ่มหมดพอดีครับผมนะครับ วันก่อน เดี๋ยวนะครับ นี่ครับปลาบูครับผม ตัวขนาด ข้อมือนะครับ ไซส์นี้นี่ประมาณ4ตัวกิโลครับผม เนี่ย สามตัวครับผมสาม รอบนี้ไม่เยอะเหมือนรอบที่แล้วครับแต่ก็ได้อยู่ครับพอได้กินแล้วครับ มื้อใหญ่แล้วครับนี่ปลาสลิดครับผม สลิดนี่ก็ไซส์ขวามือครับ เนี่ยไซส์ขวามือครับผมดูว่า ไซส์ขวามือทั้งนั้นนะครับ ปลาสลิด เพราะว่าถ้าเกิดตัวเล็กๆผมก็จะไม่เอาครับผมอันนี้ บูครับผมตัวที่3เท่าแขนเหมือนกันครับผม หมดเกลี้ยงครับผมเหลือแต่น้องหอยนะครับเอาไว้เป็นเหยื่อครับผม หอยเชอรี่ เอาไว้เป็นเหยื่อนะครับ โอเค ได้เรียบร้อย ออกมา เนี่ยเท่าที่ได้ครับผม ถือว่าเยอะอยู่ครับประมาณ2กิโลน่าจะได้ครับผมรอบนี้นะ2กิโลนะครับน่าจะได้อยู่
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับรอบอู้ไซนะครับ เนี่ยเท่าที่ได้นะครับประมาณ2กิโลนะครับมีปลากดนะครับโดยหลักๆปลากด1ตัวครับผมปลาสลิดนะครับ 4-5 ตัวแล้วก็ปลาบู่3ตัวนะครับปลานิลตัวใหญ่1ตัวครับผมนะครับ แล้วก็ได้กับข้าวแล้วครับ บางทีก็มีคนซื้อครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับฝากกดติดตามนะครับช่องวิถีนะครับคนหากินแบบบ้านๆนะครับ วิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับเพราะว่าช่องหากินแบบบ้านๆนั้นมีเยอะมากครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วก็ท่านใดที่ มีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาได้ครับเพื่อที่จะปรับปรุงช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ